ยเนาะ
ไปแล้วแม่เจ้าน่ะ ไปเบิ่งลาวแล้ว
เจ้าจื่อบ่นายครูเอ้ย
จักไป
มาบ้าน
จื่อแล้วเนาะ
เอิ้นไปหมดพี่น้องในบ้านนี้
มาบ้านรถ
ฮู้จักบ่ฮู้จัก
จักแม่นผู้ใดผู้ยาเอิ้นใส่โลดตู้พายเนาะ
แม่น
เอิ้นรู้แหละ
ฮู้จักลาวบ่ พ่อเฒ่าพายลาวว่าลาวอยู่บ้านนี่แหละ
ฮู้บ่
อ้าว
บ่ฮู้เจ้า
บ่ฮู้ซ้ำ พ่อเฒ่าเอ้ย
บ่ฮู้ บ่ว่าสิบ่ฮู้จักพ่อเฒ่าพาย
รุ่นลูกเว้ย แม่นบ่พ่อเฒ่า
ก็สิซ้ำเดียวกูแหละ
สิเป็นรุ่นลูกลาวอะ
นี่ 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 เพิ่นผู้นี้นี่รุ่นเดียวนี่ มันหากว่ามันบ่จื่อ
เฮือนเจ้าอยู่ไสพ่อเฒ่า บ้านเกิด เฮือนมันเจ้าเกิดนี่
โอ้ย
บอกเพิ่น
มานี่มานั่งคราวเดียว อยู่ไสบ่ได้มันสิ บ่จื่อบ่ฮะ อันนี้แหละ บวชรุ่นเดียวกับบักจานโป้นะ หมอพายแหละอันนี้
มึน
นี่มันเอายัง มันบ่ยัง
เฮาละบ่จักเนาะ
เฮาก็บ่จัก เจ้าลูกผู้ใดเจ้าน่ะ
ลูกบ่าวพวง
พวงที่ใด
บ่าวพวงพันนี่แหล้ว เอาลูกป้าแม่เขาอีแพงนี่ ฮู้จักบอกป้าชานะ นะ
พายให้ประคุณสิ
กับพายอัน
ประคุณมันจะแพงจะพัง
เออ สิแม่นความเจ้าเลย แล้วเจ้ามาแว่ใส่นี่นะ เจ้าแว่เฮือนนะ
มาแว่เฮือนนี่
นั่นก็อีบอย
ถามนี่จะไปหาอีวัน
เขาอีวัน
สิเมือทางพู้น
ชมเลยเนาะ
เอ้า ลูกอีโชมมาแล้ว ใครสิบ่จัก
จากบ้านไปหลายปี บ่จักฮอด
โอ้ย ไผ
เจ้ามาลงเฟซลงไลน์เห็นก่อนนี่นะ
อ้าว
บ่มีไผจักบัดนี้
ติดตามตัวเองนี่แหล้ว
เรามาเยี่ยมบ้านเกิดเด้
มาเยี่ยม
แล้วมา
รวมลูกเต้ามา
เออ
พาเพิ่นมา
เด้อ พาเด้อ เด้อ ขอบใจเด้อ
โดย โดย
ขอบใจลูกหลาน
ป้า บ่ได้มาดนจนบ่จักฮอดเฮือนบัดนี้ฮะ
เฮือนนะ
มีไผจื่อเลย
สิไปถืกอยู่บ่บัดนี้พ่อตู้
บ่ได้ไปเฮือนใด นี่ก็สิไปเฮือนหลานนี่ก็เมือทางบ้านเราเลย
ลูกหลานแล้วออกนาเบิด
เออ ลูกหลานออก
ลูกหลานออกนาเบิดบัดนี้ฮะ
คือเขาเพชรเขาพังน่ะ
โอ้ เฮือนนี่ม่งโพน ม่งเฮือนก็บักพงโพน
ถึงแล้วมาแบกขึ้นชาววัด
เออ เดี๋ยวมาถามว่า ชุดก่อนนี่ก็มา ชุดเอาเมียมาผัวอยู่บ้านโพนนี่ เอ้า อีวัดมาอยู่ดงปะทูกอะไรวะ
เออ
ก็ยาแล้วตายแล้วเฮาอะ
บัดเมือนี่ออกเมือบ้านเรา บ้านเราพี่บ่นี่
เมือบ้านเรา เมือใส่บ้านดงพอเก่าพอ เมือทางบ้านดงพอ
ทางไหนบ้านเรา ทางพี่กับบ้านเรา
นี่พาไปหันแล้วก็เมือใส่นนทางพอแล้ว เมือใส่อลัง
นี่แล้วถามมา ฮะ ลูกอีในบ่อนั่น เฮ้ย ต้นนี้ก็แม่ลูกในบ่อนั่น
บ่ มันก็บ่จัก
เราก็ถาม ถามเราไปถามกัน เราบ่จัก
จะพาย ฮะ พาย จะพายไม่รู้คนเก่งเนาะ
ปา โต จักออกบ่ออกแล้วเนาะ
เออ น้องอันกับอันเขาประเกศเรา
ไปเนาะก็บ่โตแล้วเนาะ จะว่าบ่จัก แต่ข้าวนั่นไปสั่ง ตั้งแต่ข้าวปูโสมก็ฮอดแล้ว
ตามมาว่าพ่อแม่ไปใส่อยู่
มา มาพี้
มาอีหล่า
ชุดก่อนนี่เอาเมียมาปัว มาถามมันนี่ เขาว่าอีวันน่ะกายมาแล้ว มันอยู่พุ้น ลงประทู
เออ ขายแล้วนี่ อยู่พุ้น
เฮาก็บ่จักเนาะว่าลูกหลาน อัน แต่ก็ยังเด้ เขาว่าอีบ่ อีบ่ มันก็ข้าวเอาเมียไปปัวอยู่นำบ่าวคำพองพุ่นน่ะ ผู้นี้ว่าบ่จื่อนี่ มันงึดผู้นี้บ่จื่อนี่
บ่จื่อแล้วเจ้า
ฮะ
เจ้าบ่มาเรื่อย ลูกหลานจนบ่จื่อ
นี่ก็ไปนำกันอยู่เนาะ
ลูกเขาไปทำไปโรงเรียนไปเนาะ
ไปโลดนะ ตะกี้ว่า ถามอีเฮาเว้าแล้ว เจ้าว่ามันมานะ อีวันนะ ว่าย่านมันมานะ แต่ว่าเห็นหน้าเวทผ่าน เอ้า อยู่หน้าบ้านตัวทางออกที่มาเฮานี่ มุ่งเฮือนเขาอีนวลนี่ มันมีรถวีโก้ดอก ผัวนั่นเป็นตำรวจหรือเป็นหยัง อันไป เอาไปหาอาจารย์ก้อนนี่ เขาเป็นลูกเลี้ยงนะ มุ่งเฮือน สิแม่นมุ่งเฮือนเขาบักเนืองนี่แหละ แต่ว่า ย้อนว่าอีวันเจ้าว่ามันสิมานะ สินะ แต่ว่าเห็นหน้าจังแหวน
เจ้าน่ะอยู่บ้านนะก็เจ้าน่ะ
มันอยู่ศรีวิไล
เอา คุ้นๆ เจ้าอยู่
ฮะ
คุ้นลาวอยู่บ่
บ่แล้ว คุ้นออกเลย
เออ มาคุ้นออกนะครับ
คุ้นอันนี้เฮาบ่จื่อดอก เฮาบ่จักดอก
โอ๊ย พวกเขายังบ่ได้เกิด เฮาหนีแต่บ้านเนาะ
โอ้ แต่หึงอีหลีซะ
ก็เหิงมาแล้ว 50-60 ปีแล้วเนาะ
โอ้ ไปแต่น้อยๆ บ่พ่อเฒ่า
ก็บ่ได้ ก็น้อยอยู่แล้ว สิกมาแต่วัดแล้วก็ไป
ฮะ แต่น้อยๆ
อยู่ที่ใดตะกี้น่ะ
อ่ะ ก็อยู่หนองไฮนี่แหละ
อยู่เฮือนผู้ใด
เฮือนน่ะนะพ่อ
เฮือนน่ะนะ
เออ
ก็ต่อก็เฮือนเขาเอ้ยแพงนี่แหละ เพราะเขาเป็นลูกบ่าวพวง
แพงสิได้แพงนี่นะ
แพงพันเฮานี่ แพงลุงเล็กนี่
จากบ้านไปโดนเลยดินี่ ถามผู้ใดก็บ่จักเลย
มึนตึ๊บเนาะ
มึนเลย
เจ้า คำบ่รุ่น คำรุ่นคำบ่อีนี่มันเพราะว่าบ่จื่อ
สิรุ่นเดียวกับเจ้าเนาะ
รุ่นเดียวเพิ่น
รุ่นเดียวกับ
บ่าวตันนะ
เออ
ประตูเราจัก วันนี้เราแล้วก็มา
เออ แล้วก็พังอันมื้อบวชนะ หนึ่งบักจันโก้ สองบักล้วน สามตัวเอง
ล้วนอันนี้นะ
บักล้วนลุงทอนนี่แหละ ก็มองนั่นแหละเฮือนเฮา
มีแต่บ่าวโก้กับตายแล้ว มีแต่บ่าวทอน
โอ้โห จักเบิดแล้วดอก บักชายแน่ บวชมื้อเดียวกันนะ
ใช่ จะได้
บักชายอันน้องเขาอีเนียมดีๆ เอาเมียน่ะไปสอบ ตะกี้เอาเมียนนหังเนาะ ก็น้องเขาอีเนียมนี่แหละ
แต่ประตูแล้วบอกผู้นั้นผู้นี้นะ
ก็เฮือนต่อกันนั่นแหละ กับเขาบักชาย ແລ້ວກໍບັກລິດ ຫຼານຍາຄູເລີຍ ເຂົາບໍ່ລຸ້ນ ເຈົ້າວ່າມື້ປົງສົບໃນບ້ານເຮົານະ ບັກພອນ ເຂົາອີມັນໄປນະ ສະມັນໄປກໍ ເຮີ້ຍ
ໂອ້ ມື້ນີ້ເຂົາໄປລວມສິນໄດ້ມື້ນີ້ນະ ມັນນ້ອຍ
ເຮືອນນັ້ນນະ ຈັກໄດ້ດອກເຮືອນນັ້ນນະ ແລະໂຕຄົບແລ້ວ ເຂົາອີລັງກັບອີເລີນຄົບແລ້ວ ເພາະເຂົາຊ່ຳດຽວເດ້ ອີໝັ້ນເຮົານະ ມື້ເຂົາໄປປົງສົບໃນບ້ານເດ້ ປີກາຍໄປຊື້ນີ້ນະ ຄົນບ້ານດົງເມືອງເນາະ ຍາພໍ່ນັ້ນ ມາເມຍຫົວຍາງ ເມຍຕາຍແລ້ວບວດ. ໃນບ້ານນີ້ບໍ່ໄດ້ລົງອັນທອດຕົ້ນທອດເຕັນມື້ນີ້ເນາະ.
ມື້ອື່ນ
ແຖວພວກແຂກຫ້ວຍເມົາເຂົາເຮັດ ມາເຮັດມື້ນີ້ນະ.
ອໍ ອັນນີ້ພວກສິນທຳ ອັນນີ້
ຈັ່ງວ່າລະ ບ້ານອີເຮົາເວົ້ານີ້ ເພາະກໍມື້ນີ້ກໍຄືກັນນັ້ນລະ ບ້ານເຮົາກໍວ່າ
ແລະອື່ນໂພນ ມື້ນີ້ພວກສິນທຳເຂົາທອດ ເຂົາເຮັດ ເພິ່ນເຮັດ ມື້ອື່ນໂພນບ້ານເຮົາເຮັດ
ໂຕກໍວ່າຈະລົງວັດ ບໍ່ມີໃຜແລ້ວເນາະ.
ມື້ອື່ນຈັ່ງມາໃໝ່ ມື້ອື່ນ
ບໍ່ແລ້ວວ່າ ຕະກີ້ວ່າຄັນມີໝູ່ຈະລົງວັດ ລົງ
ພວກຈົວພວກອັນນັ້ນກໍໄປອອກ
ໄດ້ໄປເບິດເນາະ ວ່າຈະລົງກາບທາດທ່ານຊຽນ.
ກໍໄປແລ້ວລະ
ບໍ່ມີໃຜຊິໄປກາບນຳ ຍາຄູເພິ່ນໜີເບິດ.
ມາເພິ່ນມາມື້ເພິ່ນໜີ ເພິ່ນວ່າອື່ນນະ ມາໃໝ່.
ໂອ້ ຊິບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວມື້ອື່ນ.
ກໍໄປກາບແລ້ວລະ ຊິເປັນພຽງ ບໍ່ມີກໍໄດ້.
ຢູ່ວ່າມື້ນີ້ເນາະ ພໍ່ເຖົ້າເນາະ.
ຢ້ານວ່າໝູ່ແນວນັ້ນແນວນີ້ເນາະ.
ກໍຊິແນວນັ້ນໄປນີ້ພີ່ຊະ ໃຫ້ເຂົາເວົ້າໂລດແລ້ວ ຜູ້ໃດຊິມາເວົ້າ.
ແມ່ນ ບໍ່ມີໃຜເວົ້າດອກ ຕຸຈານເດ້ ຕຸໄພ.
ເພິ່ນກໍໄປອ່ານໂລດແຫຼະ ຍາພໍ່ຊຽນເພິ່ນກໍຕິດອັນນັ້ນໄວ້ ເພິ່ນກໍຂຽນຊື່ໄວ້.
ກໍຊິຕິດໃນຖານນັ້ນແຫຼະເນາະ ແຖວຖານໃນໝ່ອມທິດາຫັ້ນແຫຼະ.
ແຖວວົງວຽນອັນຢູ່ນີ້.
ຕັ້ງແຕ່ນີ້ແຕ່ວັດບໍ່ໄດ້ມາໃກ້ເພິ່ນຈັກເທື່ອ. ທ່ານຊຽນ
ກັບເຂົ້າມາບໍ່ມີໃຜຈື່ເລີຍ.
ບໍ່ມີໃຜຈື່ແລ້ວ ລຸ້ນນີ້ເດັກນ້ອຍ
ບໍ່ຈື່ແລ້ວ ເຂົາບໍ່ລຸ້ນ.
ຖ້າລຸ້ນພໍ່ຕູ້ຈະ
ລຸ້ນເຂົາບັກຈັດໂກ້ ມັນກໍຈື່ແລ້ວ ເຂົາມັນບໍ່ຕາຍເນາະ ຂອງໝູ່ດຽວ. ເຂົາອີຫ່ຽວ ເຂົາອີນີ້ຈື່ແລ້ວ.
ຫ່ຽວຊິໄດ້ຫ່ຽວ.
ເຈົ້າຂອງອີຫ່ຽວ ກໍໝູ່ດຽວເຂົາອີເຮືອງອີຮຽງນີ້ແຫຼະເນາະ. ຈັກໄປຕາຍໃສອີເຮືອງກັນນີ້ນີ້. ຕະກີ້ກໍເອົາພວກບ້ານດົງຫັ້ນເດ້ ນ້ອງເຂົາບັກຫຼວງ ເຂົາເອີ້ນແຕ່ອີ ນ້ອງມັນກໍອີຮັງຫັ້ນເດ້ ເອົາພວກນັ້ນກະສອບ.
ອໍ
ຕະກີ້ອີເຮືອງນະ ກໍຢູ່ນະ ລຸ້ນດຽວລະ ລຸ້ນນະ ແລ້ວກໍເມຍອັນ ອີໄປສັງເສຍ ຕະກີ້ພາຍນອກເອົາບັກນ້ອງອີກຽງໃຫ້ໄດ້ເອົາ ໝູ່ດຽວລະລຸ້ນນະພວກນະ. ແລ້ວກໍໜຶ່ງນາງຕາ ສອງອີນາຍຫ່ຽວ ສາມອີເຮືອງ ແລະອັນເປັນຜູ້ສາວລຸ້ນນະເນາະ ລຸ້ນຕົວເອງເປັນຈົວນ້ອຍ
ເວົ້າມາເຮົາກໍບໍ່ຈັກ ມຶນຕຶບ.
ບໍ່ຈັກແຫຼະ ບໍ່ຕູບໍ່ຈັກແຫຼະ.
ມຶນຕຶບ.
ຮອດນີ້ ໂອ້ຍ ກະປູສົມແຕ່ເຂົ້າແລ້ວກໍຮອດຕົວແລ້ວເຮືອນແຕ່ຢູ່ເນາະ ແຕ່ຢູ່ພີ້ເນາະ.
ມຶນຕຶບ ມຶນຕຶບ ບໍ່ຈັກຫຍັງ.
ບໍ່ຈັກແຫຼະ. ເຂົາມາຫຼິ້ນກັນນີ້ເດ້ ຮອດແຕ່ເຮືອນນາງອັນນີ້ ກ່ຽວບໍ່?
ແຕ່ຊຸມເຈົ້າອັນນັ້ນວ່າອັນ ເກີດຢູ່ບ້ານໜອງໄຮຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ຜູ້ໃດເກີດໃນໃສ?
<laughs> ເອີ.
ຈັກ.
ບໍ່ຈັກແຫຼະ ຂອງແນມເກີດນຳຫຼັງເນາະ.
ບໍ່ຈັກ.
ມາວ່າຊິແວ່ບໍ່ຄົງ ເພິ່ນລ້ຽວຫາເຮືອນ ເຫັນແຕ່ເຮືອນຮ້າງ.
ໃຜກໍ?
ບັກຄົງວ່າ ອ້າວ ບັກຄົງມັນຢູ່ນຳລູກມັນ.
ເຂົາບໍ່ຢູ່ມື້ນີ້ນະ ໄປລວມນີ້ນະ ນີ້ໄປເຮືອນລວມສິນນີ້
ໄປໃນຫ້ວຍເຫັນບໍ່?
ເອີ ເຂົ້າສິນຄຳ.
ເຮົາກໍໄປເທື່ອໜຶ່ງ ນາງອັນນີ້ຈັກນາງ ເຮົາກໍລືມເສຍ. ຜູ້ເຖົ້າເອົາເມຍເຮົາໄປປົວແລ້ວ ເຮົານີ້ບັກຄົງເພິ່ນກໍອ້າຍ ອາຈານບໍ່ເລື່ອງ ຟັງແລ້ວພາໄປ. ເພິ່ນບໍ່ໄປດອກ ມີແຕ່ບັກຄົງພາໄປ.
ຄົງແໜບນະ.
ເອີ ຄົງເຮົານີ້ແຫຼະ.
ຄົງເຮົານັ້ນແຫຼະ.
ກໍຄົງເຮົາອັນດຽວນີ້ແຫຼະ. ແລ້ວກໍໄປ ແລ້ວກໍໄປອັນ ຈັກວ່າຈັ່ງໃດນະ ໂອ້ ກໍບໍ່ໄດ້ເລີຍໄປຫາບັກຄຳພອງ ແຕ່ຜົວເມຍນະ ໃນເດືອນໜຶ່ງນີ້ເອົາເມືອຈະໄດ້ຕາຍ.
ມາບັດມາບໍ່ຖືກມື້ ຄືມາມື້ອື່ນເອີ ຄົນຫຼາຍແລ້ວຢູ່ວັດ.
ຫຼາຍ ເຂົາຢູ່ບ້ານເຂົາອອກຄືກັນມື້ອື່ນເນາະ.
ບ້ານຊຸມເຮົາໄປອອກນະເຊືອກບໍ່?
ບໍ່ ບໍ່ ຄືວ່າສັ່ງແຫຼະ ມັນສູງບໍ່ໄດ້ລົງມາ.
ເອີ ມັນສູງ ຄູກໍໄປພຸ້ນແລ້ວ.
ກໍໄປເບິດແລ້ວ ຈັ່ງວ່າບໍ່ລົງໃນວັດ ມັນນີ້ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງແລ້ວ ຢ່າມັນ ໄປຜູ້ດຽວ. ຕະກີ້ວ່າກັບພົບໝູ່ສິລະວັດມັນຈະພາເຂົາລົງ. ບັກທອນ ບັກມອນ ບັກມອນລະວ່າເປັນສິລະວັດນີ້ນີ້ ບັກມອນລະວ່າເປັນນີ້ນີ້ ສິລະວັດ. ຕະກີ້ກໍເບົາຍອນເພິ່ນເປັນແມ່ນບໍ່? ຍອນຕາຍແລ້ວກໍມາມອນ
ຈານມອນ.
ຈານມອນ ມື້ນັ້ນມັນກໍໄປ ມື້ປອງສົບນະ.
ເອີ
ບັກມອນ ບັກແນມ ຫຼາຍຄົນຢູ່ ອີມັນ
ລຸງນຳ
ໄປປອງສົບໃນບ້ານ.
ເອີ ລຸງນຳ.
ນຳ ພໍ່ບັກນຳ ເອີ ບັກແນມນະ
ໄປກາງເຕັນ ບໍ່ນ້ອຍ.
ເອີ
ບໍ່ມີໃຜຢູ່ດອກມື້ນີ້ນະ.
ບໍ່ມີຢູ່ກໍແນວໃດເຮົາ ກາຍເມືອພຸ້ນບໍ່ ເມືອທາງມາເລົ່າບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ?
ແລ້ວແຕ່ ແລ້ວແຕ່ພໍ່ເຖົ້າລະ.
ບໍ່ແລ້ວ ເຂົາວ່າຈະກັບທາງນີ້ ຫຼືຈະກັບທາງນີ້ບໍ່?
ອອກໄປທາງນີ້ກໍໄດ້ພໍ່ເຖົ້າ.
ໄປກ່ຽວໄປເຊໂນກ່ອນ.
ເອີ ທາງນີ້ກໍໄດ້.
ອອກໄປເຊໂນ.
ບໍ່ໄປກໍຢ່າ.
ແມ່ນ.
ມັນບໍ່ໄດ້ເລື່ອງນະ ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງເນາະ.
ໄປບ້ານໂພນບາງຫຍ້າຂຶ້ນໄປທາງນີ້ກໍໄດ້.
ເອີ ທາງນັ້ນກໍໄດ້
ເນາະ ວ່າໄປ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າທາງພໍ່ນ້ອງແຝດກໍມີວຽກເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຊິໄປທາງເຊໂນກ່ອນ.
ມັນຊິໄປ ເຮົາກໍຢາກມີຄູ່ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍຖາມຢູ່ທ່ານນາງນະວ່າ ຈັກລູກໃຜແຫຼະເປັນຍາຄູຢູ່ໃນບ້ານ ໃຫ້ເຮົາຢູ່ ເພິ່ນຍັງວ່າບັກຈັນຜູ້ເນາະ ເອົາອີຕັ້ງກັບປະໄປເອົາອີມັນ.
ຊິພາພໍ່ນ້ອງແພດໄປຫາຜູ້ສາວບ້ານໂພນບາງຫຍ້າກ່ອນ.
ຕູ້ພາຍ.
ເຈົ້າບໍ່ໄປບໍ່?
ໄປຢູ່.
ແລ້ວກໍໄປແລ້ວເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ເນາະ ຕູ້ພາຍເນາະ.
ບໍ່ເມືອກໍຢ່າ
ກັບຄືນນີ້.
ບໍ່ເມືອກໍຢ່າ ທາງບ້ານເຮົາ ເມືອທາງເກົ່າເຮົາ ໄປໂພນບາງຫຍ້າ
ມີຄົນນີ້ນະ ເພິ່ນໄປອອກພັນສາ ເພິ່ນໄປລວມສິນ.
ເອີ.
ມີໃຜຢູ່ ຖ້າບໍ່ອື່ນນະຄົນຫຼາຍມື້ອື່ນ.
ບາງເນື່ອງກໍຕາຍແຫຼະເນາະ ປີບຸນປະສົບ ບ້ານນີ້ບັກແລກ ພໍ່ເພິ່ນກັບນາງຕັ້ງເພິ່ນ.
ລາວຕັ້ງນະ ລາວຕັ້ງກັບປາລຽນນະ ເອີ.
ເອົ້າ ເມຍບັກຈັນພູ ເມຍກົກນັ້ນແຫຼະ. ເພາະສະນັ້ນແຫຼະເຮົາເນາະ ບໍ່ໄປກໍຢ່າຊະ ວ່າຈະມາພົບຫຼານ ຈິດໃຈກໍວ່າສອງຢ່າງນີ້ແຫຼະ ວ່າຢາກລົງວັດແດ່ວ່າ ມັນບໍ່ພໍໃຜກໍຢ່າແຫຼະ.
ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ກໍວ່າຊິມາກາບໄຫວ້ທາງອັນທາດຍ່າ ທ່ານອຽນວ່າຊັ້ນເນາະ ທາງຕູ້ພາຍກໍດີ ແຕ່ມາກໍມື້ນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ລົງວັດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມື້ອື່ນເພິ່ນກໍໄດ້ອອກພັນສາທາງທີ່ອື່ນ ກໍເລີຍ ໂອ້ຍ ກັບເມືອຊະກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ອອກຈາກບ້ານນີ້
ເອີ ມາພີ້ຄັບ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ເອົ້າ
ມີຄົນຮູ້ຈັກບໍ່ບາດນີ້ ເອີ້ນນຳຫຼັງວົງໆ. ໂທ້ ນ້ອງ ຍ່າງໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຖ້າບໍ່ຢາກໃຫ້ຕາຍແທ້
ໄປເລີຍ.
ເອີ
ອີນີ້ບໍ່ຈັກ
ໄດ້ອີໄດ້
ອີບຶ້ງແຫຼະ
ເຮົາບໍ່ເຫັນເນາະ.
ບໍ່ເຫັນຕາຍໄປຊັ້ນ ໄປໃຄລາວອີຕັ້ງຢູ່ບໍ່ເຫັນ.
ທ່ຽວບໍ່ຈື່.
ເອີຍເນາະ ມາກໍໃຜກໍບໍ່ຈັກ.
ເວົ້າກັບສະໝໍ
ເຮົາທ່ຽວບໍ່ຈັກນີ້.
ກໍແມ່ນແລ້ວ ເດັກນ້ອຍນີ້ເຂົາເກີດນຳຫຼັງເນາະ.
ບໍ່ນີ້
ເຂົາບໍ່ອີກ ຮູ້ຈັກຢູ່ບໍ່ເຮົານະບໍ່? ເວົ້າຄັກໆ ມັນຮູ້ຈັກ.
ພາຍພຽນ.
ອັນນີ້ແຫຼະໝໍພາຍ ນ້ອງໝໍພຽນ.
ນັ້ນແຫຼະຈັ່ງວ່ານະ.
ຕາຍແລ້ວ ຫຼານເຈົ້າກໍຕາຍແລ້ວ ມາແຈກເຂົ້າເດືອນ 9 ເລີຍ ບໍ່ພຽນເພິ່ນນະ.
ເອີ
ເຂົາວ່າບ້ານດົງນະ ວ່າເຈົ້າຕາຍແລ້ວ.
ຕາຍແລ້ວ ຢູ່ບ້ານສີໄລນີ້ວ່າ.
ສີໄລນີ້ນະ ຕາຍແລ້ວ.
ຕາຍແລ້ວບໍ່?
ຕາຍແລ້ວເດືອນ 9 ໂສ້ບໍ່ໄດ້ເຫິງນະ.
ລາວເປັນພຽງ
ຕັ້ງວ່າເປັນ
ເປັນຕາຍ
ເປັນຕາຍ.
ໄຂ້ໜາວແລ້ວເນາະ.
ເປັນຕາຍແລ້ວ ມັນຈະຕາຍເນາະ.
ໄຂ້ໜາວເລີຍ.
ພາກັນມາ ໂຕຊິໄປເຮືອນອີວັນບໍ່?
ໂອ້ຍ ວ່າຈະໄປເຮືອນຫຼານ.
ເຮືອນຜູ້ໃດ?
ຊິພໍ
ເຮືອນອີວັນນະ ບໍ່ສົ່ງດອກ ວ່າຈະລົງວັດແດ່.
ວັດລຽນນະບໍ່?
ວັດເຮົານີ້ແຫຼະ ວັດລູກອີໂຊມເຮົານີ້ແຫຼະ.
ໂນນໂຫ ມັນຊິໄປໃສ ມັນກໍຢູ່ເຮືອນນັ້ນແຫຼະ.
ແລ້ວວ່າຈະລົງວັດກໍບໍ່
ເຈົ້າ ພໍ ເຈົ້າ
ເພາະວ່າວັດມັນຫາພໍ ສັງຄະທານ ສັງຄະທານທາງບ້ານເຮົານີ້ບໍ່
ເຮົານະ.
ເພິ່ນສັງຄະທານຂອງໃດ?
ນີ້ລາວເວົ້າກິນ
ໃຊ່
ລາວເວົ້າວ່າເຮັດຫຍັງເກາະ ເຂົາຕົ້ນທອງຂອງສັງຄະທານ.
ໂອ້ຍ ອັນ
ເອີຍ
ອັນນາ ຕົ້ນອັນພໍ່ແມ່
ມື້ອື່ນພຸ້ນເນາະ ເຮັດກັບ
ບ້ານກຸກແຂກເພິ່ນເມົາ ເຂົາເຮັດມື້ນີ້.
ເອີ
ແຕ່ບ້ານອີຫຍັງເຮີ້ຍ ຈັກນີ້ນະ ພວງເປັນຕຳຫຼວດ ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ.
ໂດຍ
ທາງເຮືອນກັບເມືອງໄປບ້ານອາຈານກໍ
ຮູ້ຈັກລາວຢູ່ບໍ່ ພໍ່ເຖົ້າພາຍນີ້?
ຮູ້
ຮູ້ຈັກເນາະ.
ນີ້
ກໍພີ່ນ້ອງອັນດຽວກັນນັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ
ບ່າວພວງເຈົ້າເຂົາວ່າໃຜເນາະ ກຳລັງ
ເອີ
ຄວາມເຈົ້າ
ໂອ້
ມາຖາມເລາະມານຳທາງ ບໍ່ມີໃຜຮູ້ຈັກລາວໃດ.
ບໍ່
ອ້າວ ເຮົາອະ
ປີນີ້ມັນ
ອ້າວ ກໍບ້ານອັນນີ້ລາວຍ້າຍໄປພຸ້ນ ພໍ່ອີແມ່ພຸ້ນເນາະ.
ເອີ ລາວໄປຫຼາຍປີລະ.
ບໍ່ ລຸງພວງຍັງຢູ່ບໍ່?
ໄປເບິດແລ້ວ.
ແມ່ນີ້ກະ
ແມ່ກໍໄປກ່ອນ ແມ່ໄປກ່ອນ.
ໂອ້
ໄປແລ້ວພໍ່ເຮົາ ແຕ່ລູກກໍຍັງໄປແລ້ວເນາະ ໝໍພຽນໄປແລ້ວ.
ໄປແລ້ວ.
ແລ້ວເຮົາມາແຈກເຂົ້າຫວ່າງແລ້ວນີ້ ແລ້ວພາກັນເມືອກັບລູກກ່ອນນະ ເມືອໄປແບກເອື້ອຍແພງກໍມັດຄໍລໍແລ້ວນັ້ນກໍໄດ້ ຍັງເປັນລູກ.
ຕາຍແລ້ວບໍ່ ສະແພງ?
ໄປແລ້ວ. ຮະ?
ບໍ່ແມ່ນລູກນີ້
ບໍ່ແລ້ວ ຄົນບໍ່ໄດ້ຈັກກັນນະ.
ເຂົາເອົາຖືມານຳ ເອີຍ
ພໍໄດ້
ເອີຍ ຍ່ອງໃກ້
ພໍໄດ້ຍ່າງນຳກັບເຈົ້າ. ປີນີ້ມັນກໍວ່າບໍ່ຈື່
ມັນບໍ່ຈື່
ບໍ່ຈື່ ຕາຍໄປຈັ່ງ ວາງຫັ້ນຍັງຈື່ຢູ່.
ແຕ່ກີ້ລາວບໍ່ຢູ່ພີ້ໃຫຍ່.